ทริคแมทเคล็ดไม่ลับกับ Kruต่าย นะครับ ถ้าเป็นเรื่องลับๆเราจะไม่จับมาพูด เคล็ดไม่ลับในวันนี้นะครับ จะมาพูดถึงการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการคูณไขว้ เด็กๆหลายคนอาจจะรู้แล้ว รวมไปทั้งพี่มัธยมบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าเอ๊ะคูณไขว้มันเป็นเทคนิควิธีการหรือเป็นเคล็ดลับยังไง เพราะปกติแล้วนะครับเด็กๆ โดยเฉพาะประถมก็จะถูกสอนมาว่าการจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ซึ่งการทำให้ตัวส่วนเท่ากันก็โดยการหาตัวมาคูณ หรืออาจจะใช้วิธีการหาครนนะครับสำหรับเด็กป .6 นะครับก็จะตามตำราตามหนังสือก็จะบอกว่าอ่ะทำให้ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงตัวส่วนจะเท่ากันวิธีการก็คือหาครนเพื่อเป็นการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เรียนเรื่องครนมาแล้วนะครับก็เอาครนมาใช้ประโยชน์ในการทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับโดยใช้การคูณไขว้ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปหาครนให้เสียเวลาไม่จำเป็นต้องไปหาว่าเอาตัวอะไรมาคูณเพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับมันจะเป็นยังไงไปดู ตัวอย่างการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับอ่ะให้ดูสัก 3 ข้อก่อนเป็นเบื้องต้น ข้อ 1 24 ส่วน 10 เปรียบเทียบกับ2เศษ2ส่วน 3 เศษเกินกับจำนวนคละวิธีการนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละแล้วดูจำนวนเต็มข้างหน้าถ้าจำนวนเต็มเท่ากันก็เอาเศษส่วนมาเปรียบเทียบใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเราก็เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วเอามาเปรียบเทียบกันเดิมทีวิธีการคือตัวนี้ส่วนเป็น10ตัวนี้แม้จะทำให้เป็นเศษเกินส่วนมันก็จะเป็น3นะครับก็จะเป็น3คูณ2เป็น6บวก8ก็จะเป็นเศษ8ส่วน3เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับถ้าเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละก็จะได้ดังนี้2เศษ4ส่วน10นะครับขออภัยกับ2เศษ2ส่วน3 2เหมือนกันนะครับเราก็เอาเศษส่วนมาเปรียบเทียบนี่คือเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละแต่ถ้าเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็จะเป็น24ส่วน10กับ8ส่วน3นะครับซึ่งตอนนี้ส่วนไม่เท่ากันมันก็ยังเปรียบเทียบกันไม่ได้ต้องทำให้ส่วนเท่ากันใช่ไหมครับที่เด็กๆเรียนมาซึ่งอาจจะหาตัวมาคูณ10หาตัวมาคูณ3เพื่อทำให้ส่วนเท่ากันหรือหาครนของ10กับ3แต่ในคลิปนี้จะเสนอวิธีการคูณไขว้ซึ่งก็จะขอใช้คู่นี้นะครับในการแสดงวิธีทำให้ดู24ส่วน10กับ8ส่วน3นะครับใช้วิธีการคูณไขว้ก็คืออย่างนี้นะครับ24ส่วน10 8ส่วน3คูณไขว้นะครับคูณไขว้นี่คือคำว่าคูณไขว้ก็จะได้ว่าฝั่งนี้ก็คือ24คูณกับ3นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะได้ 10 คูณกับ 8 หรือ 8 คูณ 10 นะครับ เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่เอาตัวไหนขึ้นก่อนหรือหลังก็ได้ 24 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ครับ 3 4 12 ใส่ 2 ทด 1 3 2 เป็น 6 กับตัวทด 1 เป็น 72 10 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ครับ 80 72 กับ 80 อันไหนมากกว่าครับ 80 มากกว่าก็จะได้ดังนี้ เพราะฉะนั้นเศษส่วนคู่นี้เปรียบเทียบกันก็จะได้ดังนี้นะครับ ตอบน้อยกว่า เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเร็วจัง ทีนี้จะอธิบายขยายความให้ฟังนะครับ จาก 24 ส่วน 10 กับ 8 ส่วน 3 ถ้าเราไม่ใช้วิธีการคูณไขว้ก็จะเป็นประมาณนี้ 24 ส่วน 10 กับ 8 ส่วน 3 เราต้องมาหาครนครนของอะไรครับ ของ 10 และ 3 ครนของ 10 และ 3 คือ 30 เราก็ต้องมาเปลี่ยน 2 จำนวนนี้ใช่หรือไม่ใช่ เราก็จะได้ 24 ส่วน 10 ก็ทำให้ตัวส่วนเป็น 30 โดยเอา 3 มาคูณ 3 คูณข้างล่าง 3 ก็คูณข้างบนนะครับ 8 ส่วน 3 ทำให้ส่วนเป็น 30 ก็โดยการนำ 10 มาคูณ 3 10 คูณ 3 ข้างล่าง 10 ก็คูณ 8 ข้างบน 10 คูณ 3 10 คูณ 3 คูณ 10 นะครับ 24 คูณ 3 ได้ 72 10 คูณ 3 เป็น 30 8 คูณ 10 เป็น 80 3 คูณ 10 เป็น 30 ตัวส่วนเท่ากันเปรียบเทียบกันได้หรือยังครับ เปรียบเทียบกันได้แล้วเราจะได้ว่า 72 ส่วน 30 น้อยกว่า 80 ส่วน 30 คำตอบเดียวกันไหมครับ น้อยกว่าเหมือนกันนะครับ ได้คำตอบน้อยกว่าเหมือนกัน แต่วิธีการเร็วกว่ากันไหมครับ เราไม่ต้องมาหาครนเราไม่ต้องมาแยกตัวประกอบเพื่อจะหาครนเราไม่ต้องไปหาว่าเอาตัวไหนมาคูณ แต่เราใช้วิธีการคูณไขว้สักตัวอย่างครับ ข้อที่ 2 3 ส่วน 5 กับ 9 ส่วน 15 จะทำให้ตัวส่วนเท่ากันจะหาครนยุ่งยากวุ่นวายไหมครับ 5 กับ 15 ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ แต่ถ้าเป็นการคูณไขว้3 ส่วน 5 กับ 9 ส่วน 15 ก็คูณไขว้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะได้3คูณ15 ด้านขวามือก็จะได้5คูณ9 15 3 เป็น 45 9 5 45 เศษส่วน 2 ตัวนี้ เท่ากัน ตอบเท่ากับ ตัวอย่างที่ 3 11 ส่วน 6 กับ 53 ส่วน 30สำหรับคนที่คิดเลขได้เร็วหน่อย ก็จะ6มันทำเป็น 30 ได้ เพราะนั้นก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้เป็น 30 เหมือนเดิมทำเศษส่วนตัวนี้ให้มีตัวส่วนเป็น 30 แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ หรืออาจจะยังงงอยู่ก็เอ๊ะแล้วมันต้องทำยังไง มันต้องหาคอรนอทำไมวุ่นวายจังเลย แต่ถ้าเราใช้การคูณไขว้เด็กๆไม่จำเป็นต้องหาคอรนอเด็กๆไม่จำเป็นต้องไปหาว่าต้องทำให้ส่วนมันเป็นเท่าไหร่ เพียงแค่จับคูณไขว้ดังนี้นะครับ คูณไขว้คูณไขว้ด้านนี้ได้ 30 คูณ 11 ด้านนี้ได้ 53 คูณ 6 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 ด้านนี้ 11 คูณ 3 ได้ 33 มีเลข 0 ก็เติม 0 เข้าไปข้างหลัง 1 ตัว 53 คูณ 6 6 38 ใส่ 8 ทด 1 6 5 30 กับตัวทด 1 ก็เป็น 31 310 กับ 318 เราจะได้ว่า 310 มากกว่า เพราะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่า ง่ายไหมครับ นี่แหละจึงเรียกว่าเทคนิคการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยการคูณไขว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด็กๆไปลองฝึกนะครับนำวิธีการนี้ไปลองฝึกดูจะทำให้เด็กๆสามารถที่จะเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับทั้งที่มี2ตัว3ตัว4ตัวหรือหลายตัวกว่านี้ได้โดยใช้วิธีการคูณไขว้นะครับ เพิ่มเติมให้นะครับก่อนจะจบคลิปนี้ในกรณีที่เป็นจำนวนคละแบบนี้นะครับเราจะพบว่าจำนวนเต็มเป็น1เหมือนกันนะครับเราก็เปรียบเทียบเฉพาะเศษส่วนหรือถ้าเป็นเศษเกินกับจำนวนคละนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละเพื่อดูจำนวนเต็มข้างหน้าหรือจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเหมือนตัวอย่างที่ทำให้ดูในช่วงต้นคลิปก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีการของเด็กๆซึ่งในกรณีจำนวนคละที่จำนวนนับไม่เท่ากันเช่น2เศษ1ส่วน3กับ3เศษ2ส่วน4เราจะพบว่าจำนวนเต็มของตัวนี้คือ3จำนวนเต็มของตัวนี้คือ2 3ยังไงก็มากกว่า2เพราะนั้นข้อนี้ก็จะได้น้อยกว่านะครับแต่ถ้าจำนวนเต็มเท่ากันก็ไปเปรียบเทียบเศษส่วนต่อเพิ่มเติมให้เด็กๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ